ครับฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณต่อสู้ระดับพระเจ้าตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ไปรับชมกันเลย เทือกเขาพยัคฆ์มังกร ฟุบ เพี้ย ตุบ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  อะไรกัน เจ้าการปบเพาะของเจ้าอยู่ในระดับใดกัน เจ้ากล้ามารบกวนข้าทั้งทั้งที่ไม่รู้ถึงระดับการบ่มเพาะของข้าหรือใจกล้าจริงนะ เจ้า เจ้าจะทำอะไรของเจ้า อย่า อย่าเข้ามานะ ข้าเป็นนายน้อยที่สองของตระกูลตง ตงเยหาวนะ นายน้อยที่สองของตระกูลตง หนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่เพราะอย่างนี้เขาถึงได้กล้าโจมตีข้าแบบนั้น อย่างไรก็ตามนี่เป็นความผิดของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิก็ต้องชดใช้คืนให้กับสิ่งที่ข้าเพิ่งเสียไป ตงเหย่หาวข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อนั้นของเจ้ามาก่อนเมื่อครู่เจ้าทำให้วิหกขนดำกลัวจนหนีไปเจ้าจะต้องชดใช้คืนให้ข้าเป็นยาเซียนเทียนห้าหมื่นเม็ด รีบจ่ายมันคืนมาให้ข้าซะดีๆไม่อย่างนั้นหัวของเจ้าจะหลุดออกจากบ่า เจ้าไม่รู้ว่าข้าเป็นใครงั้นเจ้าก็ไม่ใช่คนของสี่ตระกูลใหญ่แล้วเจ้าเป็นใครกัน สี่ตระกูลใหญ่เป็นผู้ครอบครองเทือกเขาพยัคฆ์มังกรและไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามาเด็ดขาด เจ้ากล้าบุกรุกสถานที่แห่งนี้เท่ากับเจ้ากล้าที่จะท้าทายอำนาจของสี่ตระกูลใหญ่ ไม่คิดว่าเจ้าพูดจาใหญ่โตเกินไปหรือเทือกเขาพยัคฆ์มังกรเป็นผลผลิตจากธรรมชาติสี่ตระกูลใหญ่มีสิทธิ์อะไรมาครอบครองพวกมันทั้งหมดส่วนเรื่องที่ข้าเป็นใครนั้นเจ้าไม่มีสิทธิ์รู้ เจ้าเอาและไม่จำเป็นต้องพูดมาก ให้เปล่าประโยชน์อีกต่อไปเจ้าจะชดใช้ให้ข้าหรือเจ้าจะยอมเผชิญหน้ากับความตาย เจ้าเจ้ากล้าที่จะดูถูกตระกูลตรงของข้าและอีกสามตระกูลอย่างนั้นหรือเจ้าไม่มีทางรอดพ้นความตายไปได้แน่ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้สินะ ตุบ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  ตอนนี้เจ้าเข้าใจหรือยังข้าข้าขออภัยอย่าตีข้าอีกเลย ข้าจะยกยาทั้งหมดของข้าให้ พวกข้าก็ยกยาของพวกข้าให้เช่นกัน ดีมาก มีบางอย่างแปลกๆแม้ว่าศิษย์ตระกูลใหญ่จะเป็นอันดับต้นๆของอาณาจักรรัวเหอแต่พวกเขาอยู่ในระดับต่ำฝ่าศิษย์นิกายใหญ่คนพวกนี้ไม่ได้เป็นอัจฉริยะระดับสูงของตระกูลเหตุใดพวกเขา ถึงได้มียามากมายเช่นนี้ พวกเจ้าไปได้ยามากมายเช่นนี้มาจากไหนกัน สำหรับการเดินทางของพวกเราสี่ตระกูลใหญ่ที่มาเทือกเขาพยัคฆ์มังกรในครั้งนี้พวกเขาได้รวบรวมผู้บ่มเพาะฐานเซียนเทียนและจักรพรรดิมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นทุกคนต่างก็ได้รับทรัพยากรต่างๆมาเป็นจำนวนมากที่พวกข้ามีอยู่ในตอนนี้ถือว่าน้อยนัก นี่ยังถือว่าน้อย ดูเหมือนว่าศิษย์ตระกูลใหญ่จะออกมาที่เทือกเขาพยัคฆ์มังกรกันเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน หากข้าปล้นศิษย์ของพวกเขาทั้งหมดไม่เพียงแต่ข้าสามารถใช้หนี้ได้ แต่ข้ายังมียาเหลือใช้เองอีกด้วย ข้าลืมไปเลย ข้าเป็นคนที่มีคุณธรรมมาโดยตลอด ข้าไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองตกต่ำลงเพราะความโลภเพียงชั่วครู่ได้ ในครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน แต่หากพวกเจ้ากล้ามายุ่งกับข้าอีก ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งให้หมดในทันที ฟุบ จุดพลุนะฮะ พลุไฟสัญญาณเมื่อใช้มันจะส่งเสียงดังไปไกลในระยะ นับ หนึ่งพัน ไมล์ และมันจะส่งตำแหน่งข้อมูลและสิ่งอื่นๆของผู้ใช้ไปยังจุด สิ้นสุดในระยะ หนึ่งพัน ไมล์หลังจากผ่านไปห้าลมหายใจ ตายซะเถอะ ฟุบ หืม ชิง ฟุบ ฟุบฟุบฟุบ หลบได้อย่างเสียวเฉียด ฟุบ ไม่เร็วไม่เร็ว อัจฉริยะระดับสูงของตระกูลตง จิตวิญญาณต่อสู้ระดับเก้าขั้นหวง ฐานการบ่มเพาะขั้นที่หกของเขตแดนเซียนเทียน พี่ใหญ่ในที่สุดท่านก็มา หากท่านมาช้ากว่านี้พวกข้าคงต้องตายด้วยมือของชายคนนั้น เงียบซะ ตงเย่หาว ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วใช่หรือไม่ว่าคนขี้ขลาดอย่างเจ้าไม่สมควรเป็นน้องชายของข้า เจ้าไม่สามารถเอาชนะคนนอกได้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอับอายยิ่งนัก ตงเย่หาวนับแต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเจ้ายังกล้าเรียกว่า พี่อีกก็อย่าหาว่าข้าโหดร้ายก็แล้วกัน นี่ท่าน การที่สามารถหลบการโจมตีของข้าได้ถึงสองครั้ง แสดงว่าเจ้าเองก็มาถึงขั้นที่หกของเขตแดนเซียนเทียน เจ้าจะต้องมิใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน จงเปิดเผยชื่อและพื้นหลังของเจ้ามา บางทีพื้นหลังของเจ้าอาจจะทำ ข้าช่วยไว้ชีวิตของเจ้าให้ ข้าคิดว่าเจ้าไม่จะไม่ จะไม่มีสิทธิ์มากพอที่จะรู้คำตอบที่เจ้าต้องการ ฮึ เป็นคนหยิ่งผยองจริงนะ การที่เจ้ามาถึงขั้นที่หกของเขตแดนเซียนเทียนได้ตั้งแต่อายุยังน้อยดังนั้นแล้วไม่แปลกที่เจ้าจะกล้าทำตัวหยิ่งผยองเช่นนี้อย่างไรก็ตามเจ้าควรจะรู้ ว่าแม้จะอยู่ในระดับเดียวกันแต่มันก็ยังมีช่องว่างอยู่ ในสายตาของข้าเจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากแมลง หากข้าต้องการจะฆ่าเจ้าก็สามารถฆ่าเจ้าได้ด้วยวิธีการโจมตีเพียงครั้งเดียว หากเจ้าต้องการตายข้าก็จะสนองให้ ให้เอง หืม ฟุบ จี้พิงเหยียวอัจฉริยะระดับต้นๆของตระกูลฉี จิตวิญญาณต่อสู้ระดับเก้าขั้นหวง ฐานการบ่มเพาะขั้นที่หกของเขตแดนเซียนเทียน จี้พิงเสียวเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าเองก็มาที่นี่แล้วทำไมข้าถึงจะมาที่นี่บ้างไม่ได้ เจ้าคือคนที่กล้าบุกรุกเข้ามาในเทือกเขาพยัคฆ์มังกรอย่างนั้นสินะ ไม่ใช่เรื่องอะไรของเจ้าซะน้อย เจ้า ฮึฮึฮึน่าสนใจนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้พบคนที่หยิ่งผยองเช่นนี้ เขากล้าที่จะมองข้ามตรงเฉาสวีและฉีพิงเซี่ยวแห่ง สี่ตระกูลใหญ่ด้วย เปโล เปโล อัจฉริยะระดับต้นๆของตระกูลไป จิตวิญญาณต่อสู้ระดับเก้าขั้นหวงฐานการบ่มเพาะขั้นเก้าของเขตแดนเซียนเทียน เปโลแม้แต่เจ้าเองก็มาด้วยอย่างนั้นหรือ ฮ่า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 น่าสนใจ ข้าก็อยากจะเห็นนักว่าใครที่กล้าปฏิเสธและไม่เคารพ ต่ออัจฉริยะของสี่ตระกูลใหญ่ หนานเฉิน อัจฉริยะของตระกูลหนาน จิตวิญญาณต่อสู้ระดับเก้า หนานเฉิน ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะก็มาด้วย วันนี้เจ้าโชคดีจริงๆที่สามารถนำอัจฉริยะของสี่ตระกูลใหญ่มารวมกันต่อหน้าเจ้าได้ เจ้าบอกว่าข้าไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะรู้ชื่อของเจ้า และถ้าหากพวกเราสี่อัจฉริยะจากสี่ตระกูลใหญ่ล่ะ มีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่ ฮ่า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  เป็นเรื่องที่น่า ประหลาดใจสำหรับข้ายิ่งนัก ที่อัจฉริยะของตระกูลใหญ่อยากจะ อยากที่จะรู้ชื่อของข้าเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าจงเปิดหูเปิดตาของพวกเจ้าและตั้งใจฟังให้ดี ชื่อของข้าก็คือชินหนาน ชินหนาน ฟุบ เอ๊ะ เจ้าคือชินหนานจริงๆหรือ ชินหนานจากเมืองหลี่ซุยคนนั้นคือเจ้าหรือ ข้าไม่คิดเลยว่าชื่อของเจ้าจะดังไกลมาถึงนี้ ดูเหมือนว่าเจ้าทุกคนจะรู้จักข้ากันอยู่แล้ว ก็ดีที่จะช่วยให้ข้า ทุกอย่างง่ายขึ้น เอาละตอนนี้พวกเจ้าก็ตัดสินใจกันซะว่าพวกเจ้าจะโยนข้าออกจากเทือกเขาพยัคฆ์มังกรหรือไม่ ฟุบ อัศมิ อัญมณีไร้เสียง ชินหนานคนนี้เป็นคนสุดยอดอัจฉริยะของนิกายจิตวิญญาณลึกลับ ผู้ที่เบื้องหลังของเขายิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะรุกรานเขาได้ เราจะปล่อยเขาไปจริงๆหรือ แล้วศักดิ์ศรีของสี่ตระกูลใหญ่ของพวกเราล่ะ ข้าได้ยินมาว่าเขาได้ทำการยอมแพ้หลี่เฟยหลังจากที่ยอมรับคำท้าทายทำให้ชื่อเสียงของเขาลดลง ข้าได้ยินมาด้วยว่าอาจารย์ทั้งสองเขาผิดหวังในตัวของเขาเป็นอย่างมาก ในนิกายจิตวิญญาณลึกลับของเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เช่นแต่ก่อนแล้ว แล้วอย่างไงชินหนานเป็นศิษย์ของผู้บ่มเพาะฐานบรรพบุรุษถึงสองคน หากเราทำให้เขาขุ่นเคือง เขาก็ทำกับพวกเราได้เช่นกัน แล้วไหนผู้ที่สนับสนุนเขาที่มีโอกาสกลับมาแก้แค้นพวกเราอีก แม่นางเป่ยโรเหตุใดถึงได้ด่วนคิดเช่นนั้นไปก่อน ข้ายังไม่ได้พูดเลยว่าจะไม่ปล่อยเขาออกไปอย่างไรพวกเราก็ต้องปล่อยเขาออกไปเพราะนิกายจิตวิญญาณลึกลับของเขาเช่นเดียวกันกับอาจารย์ของเขาที่อยู่ในฐานบรรพบุรุษทั้งสองอีก เราไม่สามารถลุกลานเขาได้แต่ไม่เราไม่สามารถปล่อยเขาไปแบบนี้ได้ เจ้าหมายถึงสิ่งใดกัน เราได้เผชิญหน้ากับชินหนาน ถ้าเราปล่อยเขาไปแบบนี้ เขาจะต้องไม่พอใจแน่ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยเขาไป เราก็จะ เราก็จะไปทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขาโกรธ เนื่องจากเราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เราจึงต้องหาทางประนีประนอมโดยการเรียกร้องผลประโยชน์จากเขาแล้วค่อยปล่อยเขาไป เนื่องจากเขาเป็นคนที่ยิ่งยิ่ง ยิ่งยโสหลังจากที่เขามอบผลประโยชน์ให้กับพวกเราแล้ว เขาก็จะไม่กล้านำเรื่องนี้ไปเปิดเผย เพราะมันจะทำให้เขาอับอาย นอกจากนี้เรายังสามารถชดเชยในสิ่งที่สี่ตระกูลใหญ่สูญเสียไปได้ เลี้ยง เรียกร้องผลประโยชน์ ข้าคิดว่าทุกคนคงจะรู้กันดีว่าชินหนานคือผู้ที่ผ่านขั้นห้าของศาลาแห่งการต่อสู้และผู้ที่ได้รับความลับของศาลาแห่งแห่งการต่อสู้อีกด้วย เจ้าจะบอกว่าถูกต้อง ความลับของศาลาแห่งการต่อสู้มีค่ายิ่งนัก ข้าคิดว่าทุกคนจะรู้กันดีว่าความลับนั้นมีค่าแค่ไหน แม้แต่สี่ตะกิ สี่นิกายหรือแม้แต่พันธมิตรการค้าเองต่างก็ต้องการที่จะได้รับมันหากสี่ตระกูลใหญ่ได้รับมันมา มันจะทำให้สี่ตระกูลใหญ่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และมันเป็นไปได้ที่จะทำให้สี่ตระกูลใหญ่เหนือฝ่าสี่สี่นิกาย หรือแม้แต่พันธมิตรการค้าก็ด้วย ทุกคนโอกาสที่พวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นอยู่ตรงหน้าของพวกเราแล้ว จงตัดสินใจซะ ข้าเอาด้วย ข้าเอาด้วย แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ ถ้าเขาปฏิเสธเหรอ เราก็จะฆ่าเขาซะฆ่าเขา ทุกคนข้าเคยได้ยินมาว่าชินหนานคนนี้เป็นที่เป็นคนโหดเหี้ยมอาฆาตแค้นมาก จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามวันนี้เราได้ทำให้เขาขุ่นเคืองแล้ว พวกเจ้าคิดว่าเขาจะปล่อยให้เรื่องนี้จบง่ายๆอย่างนั้นหรือ นี่มัน เราต้องทำให้เขายอมมอบมันให้กับเราได้ อย่างที่ข้าได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ เราต้องเอาความลับนั้นมาให้ได้เพื่อให้สี่ตระกูลใหญ่ของเราแข็งแกร่งและก้าวขึ้นเหนือฝ่ายสี่นิกายและพันธมิตรการค้า เมื่อพวกเราอยู่เหนือฝ่ากองกำลังเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นจิตนิกายจิตวิญญาณลึกลับหรือผู้บ่มเพาะทางการบรรพบุรุษที่อยู่เบื้องหลังชินหนานก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้แม้แต่จะฆ่าเขาก็ตาม แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้ไม่ได้ทำให้เราสี่ตระกูลใหญ่แข็งแกร่งขึ้นได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะขายความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้ให้กับนิกายอื่นหรือแม้แต่พันธมิตรการค้าจากนั้นเราก็อยู่ภายใต้การดูแลของพวกเขา เราต้องคว้าโอกาสเอาไว้หากพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ไปเราอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตและพวกเจ้าจะลังเลอยู่ใย ข้าเข้าใจพวกเราจะต้องเอาความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้เป็นของเราให้ได้ ข้าเข้าใจแล้วพวกเราจะไม่ต้อง พูดคุยไร้สาระกะสาระกันอีกต่อไปและเริ่มกันได้เลย แล้วเจ้าล่ะ ก็ในเมื่อพวกเจ้าตัดสินใจกันแล้วเช่นนั้นข้าก็เอาด้วย ในเมื่อทุกคนเห็นด้วยแล้ว ดังนั้นเราก็ถามชินหนานเรื่องความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้กันเถอะหากเขาปฏิเสธพวกเราทุกคนจะร่วมมือกำจัดเขาทิ้งซะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าจะเป็นชินหนานคนนั้นข้าต้องขออภัยกับพฤติกรรมที่หยาบคายก่อนหน้านี้ด้วย ในทางกลับกันพวกเราก็ได้ข้อสรุปกันแล้วเนื่องจากเทือกเขาพยัคฆ์มังกรเป็นเขตปกครองของพวกเราสี่ตระกูลใหญ่ไม่ว่าใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามาจะต้องถูกจำกัด โอ้ ฟังจากคำพูดของเจ้าแล้วพวกเจ้าคงจะมีความ มีกำลังคิดที่จะร่วมตัวกันจัดการข้าสินะ หากเป็นคนอื่นพวกเราจะทำเช่นนั้นแน่แต่ไม่ใช่เจ้า จากการพูดคุยกันของพวกเราพวกเราจะปล่อยเจ้าไปหากเจ้ามอบ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้พวกเราได้มากพอด้วยวิธีนี้พวกเราสี่ตระกูลใหญ่จะเป็นรับรองการเข้ามาของบุคคลภายนอกให้เจ้าเอง ประโยชน์ประโยชน์อะไรที่พวกเจ้าจะได้จากข้า เพียงแค่ความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้ก็เป็นประโยชน์ที่เพียงพอของพวกเราสี่ตระกูลใหญ่พวกเราไม่ขอมากไปฝ่านั้นหรอก ความลับของสาหร่ายแห่งการต่อสู้นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าบอกว่าไม่ขอมากไป ฮ่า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 น่าสนใจน่าสนใจจริงๆ แม้แต่พันธมิตรการค้าก็เอาสิ่งนั้นไปจากข้าไม่ได้แต่สี่ตระกูลใหญ่ยังกล้าพอที่จะพยายามจะเอาสิ่งนั้นไปจากข้าให้ได้พวกเจ้าไปเอาความมั่นใจมากมายขนาดนี้มาจากไหนกัน ข้าจะพูดกับเจ้าแค่ครั้งเดียวตงเฉาสวี เจ้าควรจะมอบสมบัติที่เจ้ามีในตอนนี้ทั้งหมดมาให้ข้าซะคนอื่นๆก็เช่นกันหากเข้าใจแล้ว ก็รีบซะไม่อย่างนั้นก็หา ว่าข้าไม่เตือน เจ้า ข้าทำไมเจ้าทำให้น้องชายของเจ้าต้องอับอายเพียงเพราะเขาไม่แข็งแกร่งพอและยังปฏิเสธเขาไม่คิดว่ามันจะไร้ จริยธรรมเกินไปหรอกหรือยิ่งไปฝ่านั้นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเจ้าถึงกับต้องรวบรวมคนเพื่อมาที่จะปล้นข้า คนที่ไร้มนุษยธรรมและจริยธรรมเช่นเจ้ามีค่าต่ำฝ่าพวกสัตว์เดรัจฉาน หากข้าเป็นพ่อเจ้าข้าคงต้องฆ่าเจ้าเสียไปฆ่าเจ้าทิ้งเสีย ชินหนานข้าจะฆ่าเจ้าซะ ฟุบ วิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลตงหมัดมังกรร่ำไห้ นั่นมันหมัดมังกรร่ำไห้วิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลตง ชินหนานไม่สามารถรับมันได้ไหวแน่แม้ว่าเขาจะไม่ตายแต่เขาต้องบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าชินหนานคนนี้หยิ่งผยองเกินไปที่จะกล้า มองข้ามพวกเราศิษย์ตระกูลใหญ่ตอนนี้ความตายมาเยือนเขาแล้ว ฟุบ เอื้อ นั่นมันขั้นสูงสุดของเขตแดนลึกลับ คักคักข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเข้าสู่ขั้นสูงสุดของเขตแดนลึกลับได้สำเร็จ อย่างที่คาดไว้อัจฉริยะของระดับสูงของนิกายจิตวิญญาณลึกลับมีความสามารถอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเจ้าจะเข้า สู่ขั้นสูงของเขตแดนลึกลับแล้วก็ตามยังไงวันนี้คือวันที่เจ้าจะต้องตาย ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไป แป้ง ฟุบ หอกปัจจุราช ฟุบ หอกนี้น่าสนใจทีเดียวอาวุธระดับลี้ลับที่แข็งแกร่งทีเดียวตายไปซะ แค เฮ้พวกเจ้ามัวยืนดูอะไรของพวกเจ้ากันขอโทษที หมัดพิฆาตมังกร ฝ่ามือขยี้ใจ ดัสนีทะลวงล่าง เชงเข้ามา บ้าชะมัด ฟุบยา ช่วยช่วยข้าด้วย โล่จิตวิญญาณ อย่ามาฝาง ตั้งแตกออกมาเป็นเสียงๆ ตูม ฝ่ามือขยี้ใจดัสนีทะลวงล่าง ออกไป ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตาย จบไปแล้วนะครับขออภัยถ้าอ่านผิดด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมบาย